คำเตือน คลิปนี้รายการนี้มันมีเนื้อหาและความรุนแรงและคำหยาบคายเยอะ ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีไปเรียกพ่อเรียกแม่มานั่งดูด้วยแล้วกัน แล้วกดซับให้ด้วย ไปดูคลิป สวัสดีครับพบกับผมเชฟเงี่ยนวันนี้พบกับรายการ แดกไปเรื่อยครับผมจากการหายกันไปนานที่หาย ช่วงนี้แบบทำงานประจำไงไม่มีเวลาตังก็น้อยด้วย
ไม่ได้ ไม่ได้หายไปแค่ไอ้นี่ดิไม่ได้หายไปแค่แดกไปเรื่อย หายไปเกือบทุกรายการเลย
โทรศัพท์มันพังตัดต่อไม่ได้
โอ้ หลายอาทิตย์จัด
อ่ะวันนี้ผมจะมาทำ
กลับมาแล้ว
ผมกลับมาแล้ว แล้วผมจะมาทำเมนูลาบหมูใส่ตับหมูด้วยไปชมกันดีกว่า
แดกไปเรื่อยแดกประจำเพราะไม่มีอะไรทำแดกทั้งวี่แดกทั้งวันเพราะนั่งแดกอยู่ด้วยกัน
มีหมูสับ มีตับหมูนะครับ ที่เราต้องทำวันนี้มีน้ำมะนาว มีข้าวคั่ว แล้วก็ ผักชี หัวแดงหอมหัวแดงแล้วก็ผักชีไม่ใช่ไม่ใส่ใส่ไปก็
กัญชา
อร่อยกันสิ
คนละอย่างกัน
ผักชีไปเรื่อยครับผม ต้นหอมซอยครับไปเริ่มดีกว่า
ไป
ถ่ายตอนเนี้ยตอนที่
ทำไม พี่ใส่น้ำน้อยจัง
ไม่มึงจะใส่ทำไมเยอะล่ะ
เอาเหรอ
มึงจะต้มหรือไง
เอาไม่ได้ต้ม
อ้าวลาบไอ้เหี้ย
อะไรว่าต้องต้มให้หมูสุกก่อน
ต้องคลุกในนี้เลยให้หมูมันสุก
อ๋อ
อะไรมึงเนี่ย
ไม่รู้
ถ่ายยังอ่ะ
อายุ
เอาถ่ายด้วย
ใช่
ก็ไปบอกว่าให้สัญญาณเลย แรกเราใส่หมูไปเลยครับ
อ่ะ
ใส่ไปเลย ใส่ไป เอาแล้วก็คั่วให้มันจนสุกนะครับผม คนบ่อยๆนะเดี๋ยวหมูติดกระทะ
อ่ะ
ครับหมูสุกแล้วเราก็ใส่ตับไป
เฮ้ยใส่รวมเลยเหรอ
ลุย รวมเลย
เหรอ
มึงแยกหาพ่อมึงเหรอ
อ้าวเหรอผมนึกว่า
<laughs> ดูนี่เลยต้องดูหน้าเชฟแล้ว
ใส่ เอาไป
แล้วคนให้เหมือนหมูเลย ใครชอบสุกก็กินสุกไปแต่แบบชอบแบบว่าแบบกึ่งดิบกึ่งสุกแบบว่านิ่มๆหน่อยแข็งไปไม่อร่อยครับ
โอเค
มาแล้วคนเหมือนเดิมครับ
แล้วเราไม่ใส่น้ำเพิ่มเหรอ
ไม่ต้องใส่ทำไม ใส่รอบเดียวพอว่าน้ำออกมาจากหมูอยู่แล้วเรียกน้ำตกน้ำตกออกมาจากหมูอ่ะ
อ๋อ น้ำตกออกมาจากหมู
เขาเรียกน้ำตกหมูไง
ใช่เหรอวะพี่
ควายมึงเป็นเชฟปะเนี่ย
ไม่เป็นอะ
กูอะเชฟเงี่ยนไอ้สัตว์
คำคมขอคำคมหน่อยครับ
ขอคำคมเหรอครับ
อ่า
เบื่อแล้วลูกอมอยากอมหัวนมเธอครับผม <laughs> ได้ไหมอ้าวเหี้ยก็สโลแกนเชฟเงี่ยนไง
ได้ได้ อ่า อ๋อได้ได้
ต้องมีอะไรจังไรอย่างงี้แหละ มึงชอบปะล่ะหัวนมอ่ะ
อ่า
มึงถ่ายอาหารดีกว่ามั้งไม่ต้องถ่ายหน้ากู
ไม่มันก็ต้องโฟกัสหน้าไง
มึงถ่ายอาหารดีกว่า
อ่า
เชื่อกูดิ
ทำไม
ตับหมูสุกแล้วก็ปิดไฟปรุงรสกันดีกว่าครับ
ได้ไป
มา แรกเราก็มาน้ำปลาก่อนเลยครับปลา2 ช้อนครับ กินรสไหนก็ปรุงกันตามใจชอบได้เลยครับผม ปลา2 ช้อน มึงถ่ายนี้ดิ
แล้วถ่ายพี่ด้วยมันต้องเห็นหน้า
น้ำมะนาวครับ
ตากล้องมืออาชีพโธ่
น้ำมะนาว2 ช้อนครับ2 ช้อนครึ่ง งั้นเราก็ใส่พริกป่น2 ช้อนครับ มึงกินได้ไหมเนี่ย
ได้
ได้นะ
อ๋อ
โอ เค
ฉุนเลย
2 ช้อนก็ไปก็ข้าวคั่วครับ2 ช้อนเหมือนกันฮะ ใส่ก็หอมนะครับข้าวคั่ว นี่เพิ่งตำสดเลยเมื่อกี้ให้แม่ตำ เราขี้เกียจครับ
หลักๆคือปัญหาคือผมแพ้พริกนะครับคุณผู้ชมทุกๆท่าน
งั้นเราก็ใส่ ชีซอย
เขาก็เลยถามผมก่อน
หอมแดงซอย ชีฝรั่งซอย
ผักชีไปเรื่อยนะ
ฝรั่งเรียกฝรั่งแล้วก็ต้นหอมซอยครับ
บ้านผมเรียกผักชีไทยอะไรละ
งั้นเราก็คนครับ
อันนี้คือเสร็จทุกอย่างแล้ว
พร้อมแดกครับ
จริง
เดี๋ยวคนให้เข้ากันก่อนครับผม ไปดูกันตอนจัดจานดีกว่าครับผม
โอเค
นี่เพิ่งครั้งแรกมากเราลองใส่น้ำดู อ้าวไม่ติดวะ
ไอสัตว์อย่าบอกนะมาวันเดียวพังเลย
ไม่ อันนี้ปลั๊กนี้ใช้ไม่ได้
เอาเหรอ
ของกูอีกเต็มแล้วเอาออก อุ้ยเอาขยับไปดิ เดี๋ยวมึงร่วงด่ากูอีก
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ตั้งเวลาไข่
ที่ตั้งเวลาขายไข่ต้มอ่ะ ก็ได้อยู่นะ
น้ำเย็นอ่ะ
ระดับหนึ่ง
ต้องเติมน้ำเย็นไง
มีตังค์เดี๋ยวได้เลิกดื้อแน่นอน
มาครับจัดจานนะผมนี่เป็นไงลาบ
เมื่อกี้พาคุณผู้ชมไปนอกเรื่องมา
ว้าว
ไม่ได้เกี่ยวเหี้ยอะไรกับลาบเลยเมื่อกี้ เรื่องคือ เชฟ เงี่ยนเราเขาไปได้มาฟรีจากแอปแอปหนึ่งแล้วกัน ก็เลยผม
ลูกค้าใหม่
สงสัย ผมก็เลยอยากรู้ไงคือแม่งแต่แม่งเย็นจริงๆนะไอแอร์ตัวเมื่อกี้ ใต้อยู่อะ
ร้อยครับ
ฟริงอย่างเงี้ย
มา ชิมดีกว่า
ชิมตรงนี้เลยนะ
ตรงนี้เลยรออะไร
พี่ว่าคนดูเขาจะสงสัยไหมว่า ทำไมถึงรายการแบบเนี้ยแม่งเหลือแค่เราอะ
มันมีธุระกันไอ้คนก็เลี้ยงลูกไงคนไปเตะบอลติด
โอเค
นั่นแหละติดอะไรน่ะเยอะ
นะมันก็เหลือสองคนเราที่ทุ่มเทนะ
อ่ะมา
จริงไหม
ชิมนะเชฟกินก่อนได้ไหม
กินเลยพี่กินเลย กินเลยมันก็เหลือแค่สองคนเราเนาะที่แบบทุ่มเท อร่อย
อ่ะ
อร่อยแต่ ผมขอเปรี้ยวนิดนะมา
ได้จัดให้ อ่ะ
มองตรงว่าผ่าน ใช้ได้เลยแหละ
อ้าวครูเชฟนะเฮ้ย เชฟเงี่ยนด้วยอ้าว
แต่ผ่านแต่ขอเปรี้ยวอีกนิดนึง
อะไรอ่ะ
เปรี้ยวอีกนิดนึงอ่ะ
ก็รอแป๊บนึงปิดคลิปเลยไหมเดี๋ยวไปกินทำเสร็จเดี๋ยวไปกินเลย
นั่นแหละ โอเคมา
อ่ะเรานี้ก็
วัยรุ่นALOHAนะครับ
จบรายการเท่านี้กับรายการอะไรนะแดกไปเรื่อย
แดกไปเรื่อย แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ EP หน้าว่าพวกเราจะมาทำเมนูอะไร
ครับ ครับ
สำหรับ EP นี้ก็
กดแฟนเพจด้วยนะ
สวัสดีครับ
ครับ
กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ